สวัสดีครับน้องๆ กลับกันมาอีกแล้ว เราจะมารอบนี้เราจะมาเปิดการ์ดโปเกมอน Box ซอร์ด แอนด์ ชิลด์ Set A กันนะครับ แน่นอนและตัวที่เราอยากได้ก็คือ สายเชียน แต่เราไม่หวังอะไรมากหรอกนะครับ ขออนุญาตแกะ แพ็ค นี่ครับหน้าตา ในกล่องมีทั้งหมดสามสิบซอง เรามาเริ่มกันที่ซองแรกกันเลยดีกว่า อือหือค่อนข้างแน่นเลยทีเดียวซอง อิท ซองที่สอง โดทาคุน สึนะ เฮบิ ไม่มีอะไรนะครับซองนี้ มาวิท โพนิต้า ค่อนข้างเงียบเลยทีเดียว เหมือนจะเห็น V นะครับตรงนี้ สติงเดอร์ V ซองค่อนข้างแน่น ตอนต่อไป ซองที่ ห้าแล้ว อุ้ย ซาเชียน และสิ่งที่เราคาดหวังไว้ก็ออกแล้ว เรามาลุ้น เอ็กซ์ อาร์ กันนะครับ ว่าเราจะได้หรือเปล่า ใบนี้ก็มีราคาอยู่นะครับ เจ็ดร้อยได้อยู่ ได้หรือเปล่าไม่รู้เดานะครับ ซาเชียน วี เก็บไว้เล่น เก็บไว้เล่น ผ้าคาด โดราเพา คันเบ็ด การ์ด วี การ์ด วี ตัวอะไรนี่ มันจะเป็นงู ซึ่งโดนงูพันอีกทีนึง ตัวอะไรก็ไม่รู้ ซองการ์ดค่อนข้างแน่นเลยทีเดียว ขอจัดหน่อย นี่ตัวเด่นของเรา ซองต่อไป แมสปาร์ตี้ เล่นได้อยู่นะ นี่ของใช้สำหรับเด็ก เอ ดี พี ซาเชียน นะครับ ถือว่าใช้ได้ นี่ก็ของใช้ ถือว่าใช้ได้อยู่ ชึบชึบชึบ พาสวัน ฟอยล์ธรรมดาเนี่ยก็สะสมนะ ไม่อะไรขนาดนั้น เรามาลุ้น เอส อาร์ ของกล่องนี้กันว่าเราจะได้อะไร อยากได้ซาเชียนอีกสักใบค่อนข้างเงียบนะครับ ตั้งแต่ได้ซาเชียนมา เหมือน โซนาร์ วี การ์ด วี เราจะครบแล้วมั้ง โพนิต้าร่างสอง อืม การใช้งานนะครับ เอฟเฟกต์ก็ถือว่าดี ไข่แห่งความสุข ดิวรันดอน การ์ดอะไรอย่างวะ สะสมอีกแล้ว นี่มันงูพันงูเนี่ย ชึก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 ไข่ ไข่อีกแล้ว ฟังต่อไป แมปาจิ อุ๊ย อะไร อือหือ นี่มัน น้องหิวเนี่ย แต่ตอนนี้น้องอิ่มอยู่นะครับ นี่มันร่างอิ่ม น่ารักดีนะเนี่ย อุ้ย ไม่เข้าเลย เมรุเปโกะ วีแม็ก ซาเชียน เอส อาร์ ของเรา ชึบชึบ ค่อนข้างเงียบ เรามาแกะแบบนี้บ้างดีกว่า ชึบชึบ โกส อะโกจิมุชิ ทาโกยากิ ไม่ใช่ ไม่ใช่นะครับ โดราเพาวี วีออกครบแล้วมั้ง ห้าใบ เหลือแต่ เอส อาร์ นะครับ มาลุ้นกันว่า เอส อาร์ เราจะได้อะไร แต่ได้ซาเชียนมาก็ น่าจะคุ้มแล้วมั้ง ซาเชียน อุ้ยแกะยากจริงๆ อุ้ย ฉีก ฉีกเอาแล้วกัน ผลโอบง ถ้ามีตัวนับ damage มากกว่าหรือเท่ากับสามตัววางอยู่บนโปเกมอนที่ติดการ์ดใบนี้ ตอนจบ turn ของแต่ละฝ่าย อืม ก็การใช้งาน ถือว่าได้ใช้ไหม ก็คงไม่ ไม่เคยเห็นมีใครเอาเข้าไปใช้ใน deck เลยนะครับ เอส อาร์ ของเรา ทั่ว เห็นขอบดำๆหรือเปล่า ชุบไม่ใช่ อุ้ยศาสตราจารย์ การนี้ก็ ถือว่าเป็นการใช้งาน ที่ดีเลยทีเดียว ต้องมีทุกเด็ก การ์ดใบนี้ ได้ใช้แน่นอน ซองต่อไป ก้อนทอง ปึ๊บปึ๊บ กิลการ์ด เอาไปด้วยกัน การใช้งาน ซองต่อไป ใกล้จะหมดแล้ว เอส อาร์ ของเราคืออะไร เอเลบู ชุบ เก่งก้า จะว่าไปจะเล่นเด็ก เอ ดี พี ยังไม่มี เอ ดี พี สักใบเลยครับ เอเนจี ดีป่ะเนี่ย อืม ก็คือการ์ดพลังงาน เหลืออีกสี่ซองสุดท้าย สไตร์ยาชิรอน ชุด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  คาปุโคเคโควี การ์ด V เยอะจัง V Max ไปไหนหมด อยู่ได้แค่ใบเดียว หรือ เอส อาร์ ออกไปแล้ว เราไม่รู้ตัว ไม่น่าใช่ คาปุโคเคโค ชึบ Energy สายฟ้า การ์ดดี การ์ดใช้ที่ดี น้อง น้องออกมาเรียก พี่ซาเชียน เอส อาร์ ให้หน่อย ชึบ เนียคิง มันก็คือเนียสแหละมั้ง เนียสล่างคุณปู่ สองซองสุดท้ายนะครับ อุ้ย สาม สามซองสุดท้าย เอส อาร์ ของเรา ปึ๊บ โอ้โห โอลิฟ เอส อาร์ ด้วย ไม่ใช่ เอส อาร์ โอลิฟ นะครับ อืม ซาเชียน เอส อาร์ ของเรา ก็น่าจะคุ้มอยู่แล้วมั้งครับ ได้ซาเชียนมาแล้ว โอ้ ซองสุดท้าย ชึบชึบชึบ อื้อหือ ผลประกอบการของซองนี้ เอ้ย ของแพ็คนี้ Sword and Shield Set A อย่างน้อย มาดูการ์ดที่เราได้ ที่ถือว่าดี นี่ครับ กลายเป็นแรกซาเชียน ตีแรงมากๆ ติด สามจี ตียัง สองร้อยสามสิบ นะครับ ศาสตราจารย์ หรือป่า ก็ถือว่าดี ดี ดีโคตรๆ การ์ดใบนี้ไม่รู้ดีไหม ใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะครับ นอกนั้นก็ สะสม คงไม่ได้ใช้เล่น ยิ่งตัวนี้น่ารักเลย เอาละครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม วันนี้เราก็ลาไปก่อน ลาด้วยภาพซาเชียนสวยๆ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ